วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนรำ Ling กันแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลย แบบนี้เลยนะครับ มันไม่ยากและก็ไม่ง่ายเกินไป สวัสดีครับผมบิ๊กบูนวันนี้จะมาสอนรำ Ling กันนะครับว่าต้องรำยังไงต้องไปยังไงสำหรับตัวละครนี้กัน บอกเลยว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครหนึ่งที่โหดและเท่มาก เอาละเราจะมารู้จักกับสกิลหนึ่งของเขาก่อน สกิลหนึ่งคืออะไร สกิลหนึ่งเวลากดใช้เขาจะปีนป่ายกำแพงนั่นเอง เรากดใช้ที่กำแพงเขาจะปีนป่ายกำแพงและสามารถโดดไปมาได้ ทุกครั้งที่เขาใช้เขาจะเสีย stamina ไป แต่ว่าเวลาที่อยู่บนกำแพง stamina ของเขาจะเพิ่มได้เร็วมากขึ้น ต่อไปที่สกิลสองกันเลยนะครับ สกิลสองเขาจะพุ่งไปข้างหน้าพร้อมกับแทงออกไป แบบนี้เลย จะพุ่งออกไปแล้วก็แทง สกิลสองของเขาจะติด critical บวกกับสามารถดูดเลือดได้ด้วย มาต่อกันที่จังหวะของ ultimate กันเลยนะครับ ultimate เวลากดใช้จะบินขึ้นไปบนฟ้าแล้วเวลาลงมาจะกระแทกใส่ศัตรู stun พร้อม แบบนี้เลย จะ stun ศัตรูระยะหนึ่ง แล้วก็มีดาบให้เราเก็บ โดยใช้สกิลสองเก็บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้เลยนะครับ วิธีคอมโบของตัวละคร Ling มันไม่ยาก เราจังหวะแรก จังหวะแรกเราต้องอยู่บนกำแพงก่อน ใช่ไหมครับ เราอยู่บนกำแพง เราต้องมีอยู่บนกำแพงและต้องมี buff ก่อนเพราะกิน mana เยอะมาก ต้องมีต้องอยู่บนกำแพงและต้องมี buff เวลาเราอยู่บนกำแพงแล้วใช่ไหมครับ เราต้องโดดเข้าไปโจมตีศัตรู โจมตีเข้าไปหรือกดสกิลสองเข้าไปก็ได้ เวลาเราอยู่บนกำแพงสกิลสองของเราจะเปลี่ยนจากการแทงพุ่งไปแทงเป็นการลงไปแล้วก็ปาดศัตรูดูนะครับ แบบนี้เลย จะติด critical ด้วย แต่ว่าเวลาเรากดใช้สกิลสองเราจะติด cooldown นะครับ ระวังด้วยตัวนี้ โอเคมาคอมโบวิธีรำกันเลยครับ เราอยู่บนกำแพงก่อนใช่ไหมครับ กดโจมตีหนึ่งครั้ง ตึ๊บ กด ultimate เล็งดาบแล้วก็รำ แบบนี้แหละครับง่ายๆ วิธีรำ Ling ยังไงให้ง่ายและก็ให้เร็วนะครับ อันนี้คือ trick เล็กๆน้อยๆ เวลาเรากดใช้เวลาบินขึ้นไปบนฟ้าให้เราเล็งดาบไว้ก่อนดูนี่นะครับ เราบินขึ้นไป เล็งดาบปล่อย แล้วก็เล็งที่สองปล่อย สาม สี่ ห้า ก็คือเวลาเราบินขึ้นไปบนฟ้าใช่ไหมครับ เราต้องเล็ง แล้วก็ปล่อยไว้ก่อนเลย ครั้งที่หนึ่งเราเล็งแล้วก็ปล่อย แล้วเรากดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เล็งไว้ รอให้แอนิเมชันทำงานก่อน แล้วจึงปล่อยครั้งที่สอง มันจะไปเร็วๆเลย เดี๋ยวดูอีกทีนะครับ เห็นไหมครับ มันจะไปเลย มันจะไปเลยไม่ยาก สำหรับใครที่ดูไม่ทันเดี๋ยวผมจะทำช้าๆอีกรอบหนึ่งนะครับ ดูช้าๆนะครับ กด ulti เล็งปล่อย เล็งสองปล่อย ปล่อย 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 ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นคอมโบแบบทั้งหมดก็ เราเห็นศัตรูใช่ไหมครับ เราเห็นศัตรูโดดเข้าไปปุ๊บโจมตีกด ulti กด skill หนึ่งปล่อยเลย แล้วก็สอง แล้วก็ออกประมาณนี้เลย ส่วนมากจะศัตรูจะตาย แต่ถ้าไม่ตายเราก็อย่าเพิ่งออกก็ได้ เราก็ตีต่อหรือไม่ก็กระโดดเข้ามาใช่ไหมครับ กระโดดบนกำแพงแล้วก็ลงไปตีอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการปิดคิวก็ได้เหมือนกัน แต่ต้องระวังด้วยเพราะว่าถ้าไม่มีหนึ่งแล้ว Ling อาจจะโดน ไล่คิวได้ ถ้าใครมีอะไรสงสัยหรือว่าอยากถามก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยเพราะผมจะไปตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับ และถ้าใครอยากให้ผมสอนเล่นตัวอะไรเป็นตัวต่อไปเดี๋ยวคอมเมนต์มาเลยนะครับ ผมจะสอนตัวต่อไปแล้วก็ผมจะสอนวิธีง่ายๆให้ทุกคนสามารถเล่นได้
สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now.